นี่นะคะให้สีมาตรงนี้โอเค
ยายสีไม่มีชีพจรอันดับแรกเรารู้แล้วโทร1669โทรไปหาเพื่อนแล้วก็บอกว่าเหตุเกิดที่ไหนที่สำคัญเหตุเกิดที่ไหนมีผู้บาดเจ็บกี่คนสมมติว่าบาดเจ็บ3คนโทรไปบอกเพื่อนว่าคนเดียวเจ้าหน้าที่เขาจะออกมาแค่2คนมันจะยากต่อการช่วยเหลือนะคะที่สำคัญเลยเน้นๆเกิดเหตุอยู่ไส อันดับ2เกิดเหตุกี่คนเนาะมีผู้บาดเจ็บกี่คนเราต้องบอกให้ชัดเจนเพราะว่าเราจะได้ประสานงานแล้วก็จัดทีมกันมาถูกว่า ถ้าคนไข้อุบัติเหตุเหตุ1คนเจ้าหน้าที่มา2โอเคไหวแต่ถ้าเหตุเกิด3คนแต่ว่าบอกเจ้าหน้าที่แค่ว่าคนเดียวเจ้าหน้าที่มา2ช่วยไม่ไหวเนาะแต่ถ้าเราบอกว่า เหตุ3คนคุณหมอเหตุ3คนอยู่นี่ มาแล้วรถเราก็จะมา2คัน มาเจ้าหน้าที่อีกกี่คนก็ว่าไปเนาะเราก็ต้องมาประเมินร่วมกัน คนนี้ผู้บาดเจ็บ1คนเหตุเกิดอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอคุณหมอมาซอยแน่ คุณหมอก็จะมาเนาะอันดับแรกการ CPR
การ CPR ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือคำชีพจรหลักสุดดูสถานการณ์ข้างนอกให้ปลอดภัยว่าตรงนี้มีน้ำหอมมีไฟมีอย่างบอนะคะ โอเค
ด้านหลังบ่เห็นขยับเข้ามาเบิ่งข้างหน้าก็ได้เด้อครับเด้อ
ขยับขอเบิ่งก็ได้นะคะ
ขยับเข้ามาพี่ก็ได้เด้อ
ขยับเข้ามาดูเพราะว่าจะได้ให้ทำทุกคนนะคะ
ครับ
เราต้องทำ
แม่มาพี่ขยับมาพี่ก็ได้ครับครับบ่เห็น
ทุกคน มาเลยค่ะ ลูกมาเอาเก้าอี้มาเอาดาบมานั่งก็ได้
เอาเก้าอี้มาเลยครับเก้าอี้มานั่งพี่เลยครับ
ยายเป็นจังไดนี่ยาย
บ่ตื่น ขอความช่วยเหลือ
ยายไม่มีชีพจร
จ้า
เราก็อันดับ2คือโทร
ให้พลเมืองดีเป็นคนโทรเราเป็นคนดูคนไข้นะคะ169โทรแล้วนะคะรถเราจะตามมานะคะให้ทำการ
1669
CPR ก่อนเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะ กดนวดหน้าอกนะคะ วัดจาก
เห็นไหมคะ
กลางอก
กลางอกคือตรงนี้เนาะกลางอกคือตรงนี้
กลางอกคือตรงนี้ ลากขึ้นมา
อันนี้ วาดลงไปแล้วก็ ตรงกลางตัวก็คือตรงนี้
ตรงราวหน้าอกนะคะราวนม
ตรงราวหน้าอกพอดีราวนมเนาะ
จ้ะ
ตรงนี้เลย แล้วก็จุดศูนย์กลางของเราก็คือตรงนี้กลางหน้าอกนะคะ
ตรงหน้าอก
ออกมาทางผีก็ได้ค่ะออกมาทางหลังเลยก็ได้ เห็นอยู่เนาะแล้วเราก็ จัดท่า
จัดท่าผู้ป่วย
ผู้ป่วย
จัดท่าเรา
จัดท่าเรา แล้วก็เอามือสองข้างมาประกบกัน
ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาตามที่เราถนัดนะคะ
ผู้ใดถนัดข้างใดเอาข้างนั้นลงข้างล่างเนาะหมอถนัดข้างขวาเอามือข้างขวาลงข้างล่างนะคะมือข้างที่ไม่ถนัดอยู่ข้างบนแล้วก็เอาตรง อุ้งมือ
อุ้งมือสันมือ
สันมือนี้วางไว้ตรงกลางหน้าอกนะคะ
มากด
ว่าแมนว่างกับน้มเผื่อนนังสีเด็ก ตรงกลางนะคะ ตรงกลาง
มีแฮงเหงา
ตรงกลางเนาะ แล้วเราก็กดหน้าอกลึกลงไปประมาณ
หนึ่ง
5 เซน
ห้าเซนติเมตรหรือ1 ถึง 2 นิ้วนะคะ นับ CPR ไปโดยว่าคนคนนี้ไม่ใช่ญาติของเรา เราจะไม่มีการทำเป่าปาก เพราะว่าเพื่อเรามีน้ำลายหรือมีหากมีอย่างพุ่งใส่ปากเขาได้สามารถติดเชื้อเผื่อบางทีคนนี้เป็นวัณโรคคนนี้เป็นเอดส์เป็นอย่างเขาบ่ฮู้นะคะ ทำการ CPR 100 ถึง 120 ครั้งต่อนาทีนะคะ จนกว่ารถพยาบาลจะมาถึงนะคะทำเมื่อยเปลี่ยนกันได้กับคนที่เป็นพลเมืองดีนะคะทำการ CPR ค่ะ สองสามสี่ ถ้าให้อยู่ประมาณนี้นะคะ สมมติว่าครบแล้ว ทำชีพจรค่ะ
ทุกครั้ง
เออ
ประมาณ <laughs> ทุกครั้ง100ถึง120 ครั้งนะคะ เราจะประเมินชีพจรหนึ่งครั้ง ยังไม่มา
ยังไม่มาทำการ CPR ต่อ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันสองคนก็สลับกันได้ แต่ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆเนาะหรือว่าทำไปจนกว่ารถโรงพยาบาลจะมาทำเรื่อยๆ